ไปเยี่ยวลูก ตัวอีหยังนี่พี่น้อง มีแพนด้า หมูตุ๋น หมีควาย กอริลลา อีหยังนี่ อึ่ง อึ่งเข้า อึ่งยืน ตัวอะไรวะทุกคนดูนะ แต่ว่าเซ็งจริง ตุ้มตุ้มตุ้ย โอ้ นั่นตามัน ป๊าด เบิ่งตัวมันนั่นล่ะ โอ้ มันหันหน้ามาแล้ว ใส่หน้ามัน เอาตึงว่าเจ้าของ โอ้โห ตัวอีหยังก็บ่ฮู้ อ่ะ นอนต่อ นอนต่อลูก ปะทุ คุณน่ะถอนหายใจคือคนเหมือนกันมึง สร้างคือหยัง นี่แหละความสุขคือหยอก ความทุกข์ก็คือจั่งเว้าไประบายไป เอาเป็นหยังคือโมโห มันไลน์มา มันบอกว่า บ่พาหมาไปเยี่ยวจั่งซั้นจั่งซี้ ฉันเลยโมโห ฉันก็เลยโพสต์ด่ามัน แล้วแต่มันแหล้ว บ่ได้ นี่บ่ได้เป็นเพื่อนดอก ระบายลงซื่อล่ะ กำลังสั่นหางบึบๆ อยู่นี่ มันคิดว่าสิหยอกมันเด้นี่ มันนอนหงายท้อง เห็นบ่นี่ อันว่าไปเยี่ยว มันสิทำท่าหลับ บางหันมันยังสั่นหางอยู่เลย มันหามาให้เฮาเบิดซุสิ่งทุกอย่าง อันที่เฮาสิลำบากลำบนในชีวิต มันหามา มันจัดมา มันบ่ให้เฮาได้ใช้ชีวิตเป็นของเจ้าของ เฮาบ่ได้อยากมีชีวิตแบบลำบากเลี้ยงหมาจั่งซี้แหม เฮาอยากมีชีวิตแบบเก่าเฮา แบบอยู่ผู้เดียวสำบาย ถึงสิบ่มีคู่ ถึงสุดท้ายแล้วมันสิบ่มีคู่ บ่ได้มีแฟนที่รักจั่งซั้นจั่งซี้คือเก่า ดูแลคือจั่งบักเก่งดูแลเฮาคือเก่า เฮาก็บ่ได้สมควรที่สิมาลำบากดูแลหมาจั่งซี้ มันบ่ได้สมควรที่สิมาดูแลหมาแบบนี้ แบบลำบากลำบนแบบนี้แหมทุกคน เข้าใจบ่ มันเป็นอิหยังที่เฮาสิต้องมาลำบากจั่งซี้ มันเป็นเวรกรรมอิหยังที่มันจัดให้เฮาขนาดนี้ แม่นบ่ล่ะ เฮาบ่ได้ต้องการชีวิตแบบนี้ บาดเอามา เฮาก็ฮัก เฮาก็เลี้ยงอย่างดี มื้อใดบ่กิน ทุกข์ทรมาน บ่เยี่ยว ทุกข์ทรมานอีก มันจัดให้เฮาจั่งซี้เลย เฮาบ่ได้ต้องการชีวิตจั่งซี้ เฮาต้องการชีวิตแบบเก่าเฮา อยู่แบบบ่มีภาระหยัง ถึงเฮาสิบ่มีแฟน บ่มีคู่ ถึงสุดท้ายแล้วมันสิบ่มีคู่คือผู้อื่น มันสิเกิดมาคนเดียวโดดเดี่ยว เฮาก็บ่สมควรที่สิลำบากจั่งซี้ เลี้ยงอย่างทุกข์ทรมานแบบนี้ ยามกลางคืนอดหลับอดนอน พาไปเยี่ยวมื้อละจักว่าจักรอบ เทิงย้านผี เทิงยุงกัด ยามกลางเว็นอีก มาเมื่อยๆ ก็ต้องมาหาแนวกินให้ คันบ่กินก็ทุกข์ทรมานอีก เหมือนตายทั้งเป็นอีก เฮาสมควรที่สิมีชีวิตลำบากจั่งซี้อยู่บ่ ถึงสิบ่มีผัวก็ได้ หมู่เจ้าคิดกันน่ะ คิดกันน่ะ เอามา เอาอีนี่มาตัวเดียวก็บ่ได้ว่าดอก เลี้ยงไว้ถ้าหยอก มันก็เป็นตาฮักอ้วนๆ ก็คือแบบ เออ ตัวเดียวพอเป็นความผิดพลาด เออ แต่ว่าเอามาก็ เออ โอเค มันตัวเดียว มันยังเสือกไปเอาตัวนั่นแหมพี่น้อง เอาตัวอีอันนั้นแหม ให้เฮาเป็นทุกข์อีก แล้วมันยังมาว่าเฮาบ่พาหมาไปเยี่ยว ช่างกล้าเว้าแหม ฉันก็สูนแหมพี่น้อง ให้เว้าซะเถาะ ความในใจ เฮือนข้างๆ เขาก็ฮู้ เลี้ยงจั่งใด พาไปเยี่ยวจั่งใด ลำบากขนาดใด เขาฮู้เบิด เป็นหยังเขาสิบ่ฮู้ ไปดึกดื่นเที่ยงคืน ท่ามกลางเขานอนเปิดแอร์สบาย เฮาต้องไปนั่งตากยุงแหม มื้อละชั่วโมงแหม ย้านหมาอดเยี่ยว ย้านมันเป็นโรคไตแหม มันยังบ่รับรู้บ่สำนึกในบุญคุณ มันยังบ่มีวันสำนึกว่าเฮาเลี้ยงแบบทุกข์ทรมานอย่างดี มันยังว่าเฮาบ่พาหมาไปเยี่ยวพะนะ สิบ่ให้เฮาสูนได้จั่งใด แทนที่สิสำนึก เออ เลี้ยงดีตัวนี้ แม่นบ่ล่ะ พุ้นน่ะ ถ้าเบิ่งเด้อ เฮาสิพาว่า อ้วนไปเยี่ยวปะลูกปะ อ้วนเอ้ย ตุ้ย ตุ้ยเอ้ย ไปเยี่ยว เมื่อกี้มันยังสั่นหางเลย เมื่อกี้มันสั่นหางอยู่เด้พี่น้องน่ะ มันทำท่าแล้ว พี่น้อง คันเว้าคำว่าเยี่ยวมันสิหลับ อะ ตุ้ยเอ้ย ไปเยี่ยวปะลูกปะ นี่ตัวนี้น่ารัก ตัวนี้ แต่ว่ามันกินแต่แนวกินเด้ ต้องมีเงินรองรับให้มัน ต้องมีเงินซื้อแนวกินให้มัน ต้องมีปัญญาเลี้ยงอะนะ มันบ่กินเด้ปลาแดก ซุมื้อนี้มันบ่กิน มันบ่กิน แต่ตอนน้อยๆ มันจ้ำปลาแดกอยู่ ซุมื้อนี้มันกินแต่ไก่ หมู เนื้อ ไก่เป็นหลัก หมูก็บ่ค่อยมีดอก เพราะว่า <coughs> หมูมันก็แพงกว่าไก่ เนื้อแฮ่งแพงกว่าหมูอีก ก็เลย เออ ไก่เป็นหลักอะเนาะ เบิ่งโตมัน เบิ่งดากมันพี่น้อง ซังคือหยัง ความสุขก็คือได้กอดมันยามมื้อเช้า ยามมันกินข้าวแล้ว ไปขี้แล้ว ไปเยี่ยวแล้ว เฮาก็มานั่งกอด แต่ว่าความทุกข์มื้อใดมันบ่กินข้าว บ่กินน้ำ แล้วก็ออกไปเยี่ยวยากนี่ไง คือคิดนำมัน ย้านมัน <coughs> บ่กิน ย้านมันบ่ไปเยี่ยว อดเยี่ยวจั่งซี้แหม เบิ่งดากมันพี่น้อง เบิ่งดากมัน โตอีหยังวะ ซังคักพี่น้อง มันก็ฮักมันเนาะ เลี้ยงก็ต้องฮักตั๊วเนาะ เบิ่งหน้ามันนั่นล่ะ ตุ้ย ตุ้ยเอ้ย อื้อหือ ให้นมลูก นม ลูกนม ลูก หันหน้ามากันน่ะ แม่เอาซื้อนมมาให้นะลูกมา นม หันหน้ามันอยู่ไสนี่ ฮะ หน้ามันนั่นล่ะ อื้อหือ ป๊าด บ่ติง ย้านได้ไปเยี่ยว ไปเยี่ยวกันเถอะ บ่ติงเลยนะ ทำท่าหลับต่อเลยพี่น้องเลยว่ะ ซังคักเนี่ย โตมันน่ะล่ะ อีอันนี้กินแล้ว แต่ว่าอีอันนี้เขี่ยกินแต่แนวกิน คือมึงต้องหาแนวกินมาให้กู แต่ละมื้อมึงต้องมีไก่ หมู เนื้อ เอามาให้กูหลายๆ เพราะว่ากูสิเขี่ยข้าวออก แล้วกูสิเอาลิ้นแตะกินแต่กับข้าว มึงต้องหามา มึงต้องไปทำงาน แต่ว่าอีนี่ก็โอเคอยู่ เฮาก็ มันเป็นตาฮัก ก็ฮักเบิดทั้งสองนั่นล่ะ แต่ว่าขอตัวเดียวแบบ ตั้งแต่ทีแรกมันเอาอีนี่มา มันเอาอีนี่มาประมาณเดือนหนึ่ง แล้วมันไปเอาอีอันนั้นมา อีอันนั้น มันเอามาโดยที่บ่ได้ปรึกษาเฮาเลย ว่าเฮามีเงินเดือนบ่ มันยังสิมาว่าเฮาเลี้ยงบ่ดีอีก เฮาก็เลยสูน คือบ่พาไปเยี่ยวจั่งซั้นจั่งซี้พะนะ อันนี้ไปถามประชาชนทางนอกบ้านเมืองล้อมทิศอ้อมแดน เขาก็สิฮู้ว่าพาหมาไปเยี่ยวเบิดมื้อเบิดเว็น มันยังกล้าเว้าว่าเฮาบ่พาไป ช่างกล้าเว้า เฮาก็สูนแหม มันหามา เบิ่งเด้อ เฮาสิเอิ้นมัน อีอ้วน ไปเยี่ยว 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 มันเยี่ยวแล้ว มันไปขี้แล้วพร้อม ไปเยี่ยว ไปเยี่ยว ไปเยี่ยวลูก ไปอุ้มอีชิกันนะ ไปอุ้มอีชิ มันทำท่า มันทำสลบไปเลยนะนี่ คันว่าไปเยี่ยวนี่ เบิ่ง พี่น้อง มันเอามาเป็นภาระเฮา มื้อนี้ยังบ่ทันกินข้าวอยู่ บ่ได้เรียกร้องเลย มันไปเอามา บอกว่าอย่าเอามา มื้อใดมันเลี้ยงง่ายก็ไคแน่ มันกินตรงเวลา มันเยี่ยวตรงเวลา มื้อนี้เบิดมื้อเฮาละออกไปเยี่ยว ข้าวก็บ่ทันกิน บอกให้กินก็บ่กิน นี่ทุกข์ทั้งกาย กายก็ต้องไปทำงาน หามาให้มื้อละชั่วโมง เพื่อไปซื้อไก่มาให้ บ่มีเงินรองรับ แม่นบ่ล่ะ ทุกข์ทั้งใจ ยามมันบ่กินก็เป็นทุกข์ย้านมันตาย แถมพวกมันยังมาว่าเฮาเลี้ยงบ่ดีจั่งซั้นจั่งซี้ บ่พาไปเยี่ยว โอ้โห ช่างกล้าเว้า พาไปเยี่ยว นี่พาไปเบิดมื้อให้ออกไป มันก็บ่เยี่ยว ว่างหั้นก็เลยเคลียร์ออกไป เคลียร์ออกไป ให้ไปเยี่ยว มันหนละเยี่ยวเบิดมื้อ แล้วแต่ว่าบ่ทันกินข้าว กล้าเว้าเนาะ นี่เด้ เป็นจั่งซี้อยู่จั่งซี้ละ 4 ปี มันหามาให้เฮาความทุกข์ อันใดที่เฮาสิลำบาก มันหามา เฮาบอกว่าเอาแต่อีบูพอ มันก็ไปเอามา มันไปลักเอามาอยู่ในกลุ่มหมาร้อยเอ็ด มันก็ไปเอาหมาตัวนี้มา ให้เฮาลำบากลำบน ทุกข์ทั้งกายทั้งใจ เลี้ยงให้ดี มันก็ยังว่าบ่พาไปเยี่ยว โอ้ย บ่ได้สำนึกในบุญคุณเลย บ่มีผู้ใดเลี้ยงดีส่ำนี้ดอก กินแหมข้าวมันสิตาย กินแหม จั่งซี้ล่ะพี่น้อง